อ่ะ คนใน clan พี่ส่งอ่า skill มาให้ละเนี่ยดู skill นะ อ่า นี่คือตัว skill อ่า resist level สี่ แต่ไม่มี damage controller เห็นไหม บอกแล้วมันต้องมี damage controller มันถึงจะอยู่ได้ เออ resist เอาไม่อยู่ครับ <laughs> เออ ต้อง damage controller เท่านั้น อืมแหม่
いざ戦場へ。
damage controller ต้องเป็น damage controller ประมาณสักเวลสามได้อ่ะ มีครับ มันเป็นแผนดีมีโอกาสเข้าอยู่แล้วครับ แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้
じゃあ作戦開始。
มีตัวเดินใต้ดิน แล้วไอ้นั่นเดินออกมาหนึ่งนัดเน้นๆ เฮ้ยใส่วุ้นเยอะมาแล้วมันดีอ่ะเนี่ยไอ้โอ้โหก็ชอบเลยการวุ้นเยอะๆเนี่ย ชินันจู ชินันจู ลูกซองแสกหน้าหนึ่งทีฟาดหนึ่งทีแม่งดิ้นออกไปแล้วงั้นก็ยิงขามันอีกหนึ่งที ฟันมันอีกหนึ่งทีวอลเคนก่ออีกทีตายไปจากขา เอานี่ไง เอายูนิคอร์นปลอม ยูนิคอร์นปลอม ปลอม ปลอม เปิดระบบเปิดระบบเปิดระบบดีวอลเคนกล่องมาก ยูนิคอร์นปลอมตายซะแล้วเออ เปิดระบบด้วยคนไหมเปิดแล้วเหรอ โอเค จะไปไหน จะไปไหน
味方が
มาเปิดระบบตอนใกล้ตายยังไงก็ตายอยู่ดี เออ ใช่มันถึงจะดี วุฒเยอะนี่แหละมันใช่ ใส่ part เยอะนี่มันใช่เลย
中継地点制圧したよ。
ต้องดูก่อนครับว่า gameplay ของเฟเน็กจะเป็นยังไงครับเรายังไม่เห็น gameplay มันไงอืม
中継地点制圧したよ。
<laughs> มีแมกนัมเลยป้ายออกมาแล้วไหนไหมล่ะ ไอ้นั่นจะกระโดดขึ้นไปอ่า เราอยู่ตรงนี้แหละ เอาวันดี <laughs> โอ้สีแดงด้วยมีสีแดงโอ้โห มีสีแดงด้วยหนึ่งตัว ช็อตกันแม่ง อืมโล่แตกโอเค อืมไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ยูนิคอร์นปลอมเดี๋ยวทีมแตกหมดละถอยก่อน ระหว่างถอยก็ reload กระสุนไว้แล้วกัน ทีมแตกหมดแล้วเฟ้ยไม่ต้องไป <laughs> อ่าชีวิตแรกกูยังอยู่ยาวขนาดนี้ มีม้ากรงเล็บเลย
中継地点制圧したよ。
มันมีแอนิเมชันใส่กระสุนอยู่แต่ว่าเออกระสุนมันไม่ได้หลุดออกจากรังเพลิงไง <laughs> เออกระสุนมันไม่ได้หลุดออกไง แค่นั้นเอง มันชินันจูขึ้นหุ่นแล้ว โป้ขา <laughs> เออยิงไอ้นี่ใส่อีกที ไอ้กลัวจังเลยอ่ะกลัวจังเลยนี่ถือ shotgun แล้วมึงถอยเลยนะ <laughs> ใครๆก็กลัว shotgun ยูนิคอร์นนี่มี magnum ใส่แม่งบูทมาเป้าบูทมาเป้าไม่บูทโดนะวะ บูทมาบูทมา shotgun แสกหน้าแม่ง
先方に問題ないダメージだね。後方部隊から
เดี๋ยวเพิ่ง shotgun กูรีอยู่
攻撃が来るよ。
อืม
効果発
วิกลัวจังเลยอ่ะกลัวจังเลยโปก
攻撃の効果あったみたい。今が攻め時だ。
เออโดนละยิงไปแมกนัมไม่โดนยังติดตรงนู้น
ダメージ上がってるよ。
เอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บเลยแต่มึงก็จะโดน โป้กแสกหน้า เฮ้ยโอ้โหเพื่อนไม่ยิงมาลัดด้วย ขอบคุณมาก อันนี้ขอบคุณมันจริงๆนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อมันอะไรนะ <laughs> คือเพราะว่าได้แต้มซับไง อ้าวตายแล้วนี่หว่า <laughs> สีไอดอลไปเลย <laughs> สีชมพูอ่ะอืม แล้วก็ยิงอือ เฮ้ยป้าบป้าบเฮ้ยป้าบเรียบร้อยยูนิคอร์นปลอมแท้ นี่ shotgun เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียเดี๋ยว boost เยอะมันดี boost เยอะดียังเหลือ boost ที่หนีอีก <laughs> ไปซะแล้วครึ่งหลอด เอาเอาอย่าแค้นดิเฮ้ยอย่าไม่เอา <laughs> อะไรวะ แหมเข้ามาตอนกระสุนรีอยู่เนี่ยเดี๋ยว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  อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะยิงให้แล้วเขาสุดยิงไหมไม่ยิงอืมอืมอืมโอเคทำดีมากเลย <laughs> ไอ้นี่ไงยังเหลือแบนชีแดงแบนชีประเทศจีนเรียบร้อยโดนลูกซองไปแล้ว โป้ เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แบนชีประเทศจีนตายไปซะแล้ว เออ อืม นี่นั่นไงยูนิคอร์นปลอมยูนิคอร์นปลอมมึงจะไปไหน <laughs> ไล่เหมือนเดิม เปิดระบบไปก็ไม่ช่วยแกหรอกโอเค นี่ <laughs> เออทำไมตานี่มันดูมันยังวะ แม่ ฮ่ากดยันบ้าน อ่ากระสุนหมดแล้วรีก่อน <laughs> เออถ้าพี่ยังเล่นยูนิคอร์นอยู่ประกอบการมันจะไม่ดี ก็ได้วะกูเปลี่ยนก็ได้ <laughs> แล้วตามใดที่ยูนิคอร์นมันยังมี shotgun เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ห่า <laughs> เกือบตาย แหมแหม เฮ้ย <laughs> อืมเข้ามาอีกแล้วชินจู เล็งใครอ่ะ ดีแสกหลังอืมอืม บูทกูเยอะนี่ <laughs> ยังมีอีกเอาเลยเพื่อนอือ เฮ้ยอ่า ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงเลย <laughs> มันยิงช้าไป <laughs> มันโดนฆ่าไปสองที มันมันน่ะยังไม่ได้ยูนิคอร์นมันเก่งสุดแล้วตอนเนี้ย ถึงบัญชีมายูนิคอร์นมันก็ยังเก่งสุดอยู่
再攻撃の場所と方法を選択してね。味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
<laughs> เออ <laughs> ไม่เคยอยู่เป็นสุขเลยสีแดง
いってらっしゃい。
ไปครับแม่ แหลกอะเรียกว่าแหลกมากแบบนี้นั่นไงเหลือยูนิคอร์นปลอมอีกตัวหนึ่ง <laughs> ไล่กวนละเริ่มเกิดการไล่กวนยูนิคอร์นปลอมกันครับ อืม
作戦時間終了。
เออ มีมีกันดั้มด้วย มียูนิคอร์นกันดั้มด้วย เออยูนิคอร์นสีกันดั้มในทีม เรียบร้อย ตายชีวิตเดียวสอยไปแปดศพ <laughs> damage แสนสอง เออ แล้วยูนิคอร์นปลอมหนึ่งตัว <laughs> บัญชีหนึ่งตัวตายห่า พร้อมกับกษัตริยา เอ้ยไม่ใช่ฮิรันจู อืม เชียงตูคิวหนึ่งตัวตายห้าตัว <laughs> เรากดแหลกไปใช่ปะเออ
戦闘報酬だよ。
<laughs> ลองทอคิดเดี๋ยวไหม เรากดแหลกไปเสียแล้วเนี่ย อืม ก็ได้วะ ไม่เล่นก็ได้วะ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。